สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศนิดหนึ่งนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีช่วงนี้นะครับ ยังไงก็พี่น้องเกษตรกรก็ระมัดระวัง สุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับได้พยากรณ์อากาศคาดการณ์ เจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและตากนะครับภาคกลางฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีกรุงเทพปริมณฑลฝนตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนตกฝนฟ้าคะนองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระนองพังงาตรังสตูลนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสานฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถวเลยหนองคายบึงกาฬอุทัยธานีสกลนครนครพนม ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่นครนายกชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ก็จะเห็นว่าฝนในช่วงนี้นะครับของวันนี้เนี่ยก็ไม่มากเท่าไหร่อยู่ในปริมาณที่ถือว่า น้อยอยู่พอสมควรเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนนะครับ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ สีแดงฝนตกหนักมากสีเหลืองฝนตกหนักนะครับก็จะมีแถวภาคเหนือบ้างแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและก็ตาก นอกนั้นก็มีฝนประปรายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ที่ที่อยู่แถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและตากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะลมมรสุมพัดผ่านลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แถวทะเลอันดามันนะครับพัดผ่านเข้ามาขึ้นสู่ภาคเหนือแล้วก็มี หย่อมความกดอากาศต่ำแถวเวียดนามและก็ลาวทำให้ภาคเหนือตอนบนมีฝนตกเป็นบางส่วนนะครับมาดูคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดวันข้างหน้านะครับ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดเนี่ยคือสิบเอ็ดมันผ่านมาแล้วเนาะวันนี้วันที่สิบสาม ก็เอาเป็นว่า สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคมแล้วกันนะครับ ในวันที่ สิบสามถึงสิบหกเนี่ยภาคกลางฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกรุงเทพปริมณฑล สิบสามถึงสิบเจ็ดเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดเนี่ย ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาคเหนือนะครับ สิบสามถึงสิบเจ็ดเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสานนะครับ สิบสามถึงสิบเจ็ด สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเห็นในเกณฑ์ว่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับวันนี้วันที่สิบสามเนาะสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดประมาณถึงวันพฤหัสนะครับพฤหัสเนี่ยก็จะฝนยังน้อยอยู่ เรามาลุ้นว่าสัปดาห์ถัดไปเนี่ยมันจะมีฝนไหมในช่วงสิงหาคมเพราะว่าเห็นหลายสำนักข่าวพยากรณ์นะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ เห็นพยากรณ์ บางส่วนนะครับว่า ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เป็นต้นไปนะครับเข้าถึงเดือนกันยาเนี่ยจะมีฝนตกหนักบางทีก็จะมีพายุเข้าในช่วงนั้นยังไงก็ใช้ความระมัดระวังในช่วงนั้นด้วยนะครับแต่ช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีฝนบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพยากรณ์อากาศจากเว็บ เวนดี้ ดอท คอม มาก่อนนะครับเทียบเคียงใส่กับของกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด แล้วก็ของเว็บ เวนดี้ ดอท คอม เนี่ย จาก สิบเจ็ด ไปเนี่ยก็จะถึงวันที่ ยี่สิบสอง เป็นวันจันทร์นะครับ พี่น้องเกษตรกรจะเห็นนะครับว่าในช่วงนี้ประเทศไทยเนี่ยเวลาประมาณสักสองทุ่มนะครับสองทุ่มกว่า อาจจะมีฝนอยู่แถวเชียงรายเชียงใหม่พิษณุโลกโซนนี้นะครับจังหวัดอื่นก็ไม่ค่อยมีภาคอื่นก็ไม่ค่อยมี เนื่องจากว่าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ บริเวณอ่าวเบงกอลเนี่ยแถวประเทศอินเดียแถวบังคลาเทศพม่านะครับ แถว โกลาตาจิตตะกองของบังคลาเทศในโกลาตาของอินเดียเนี่ย มันจะมีพายุบริเวณอ่าวเบงกอลตรงนี้นะครับทำให้พม่าเนี่ยมีฝนเพิ่มมากขึ้นกว่าประเทศเราแต่ถ้าแต่ก็ส่งผลให้ประเทศเรานะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากทะเลอันดามันเนี่ยพัดเข้ามา ผ่านฝั่งพม่าผ่านทวายมะริดแถวเนี้ยก็เข้ามาแถวพิษณุโลกตากเชียงใหม่เชียงรายโซนนี้นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับจากสองทุ่มของวันเสาร์นะครับ สองทุ่มของวันเสาร์เนี่ยก็เข้าสู่วันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับ วันที่สิบสี่ก็จะเห็นว่าทางฝั่งอินเดียเนี่ยจะมีฝนตกหนักนะครับแต่บ้านเราก็ไม่ค่อยมีเนาะนะครับช่วงเช้าๆก็ปราศจากฝนแต่พอเข้าช่วงบ่ายดูนะครับจะมีฝนไหม ช่วงบ่ายก็มีฝนบ้างแถวเหนือแถวอีสานนะครับแถวอีสานก็แถวขอนแก่น แล้วก็ภาคตะวันออกบ้างเล็กน้อยอีสานตอนใต้พอเข้าวันจันทร์ที่สิบห้านะครับเห็นไหมครับ วันจันทร์ที่สิบห้าเนี่ยฝนเนี่ยจะมาอยู่ทางภาคอีสานนะครับตอนบนกับตอนล่างนะครับ แถวนี้นะครับอีสานตอนบนตั้งแต่หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ นะครับยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นโซนนี้นะครับประมาณหกโมงเช้าของวันจันทร์ที่สิบห้ายังไงก็ระมัดระวังฝนไปด้วยนะครับ ไปกันต่อนะครับ จากวันจันทร์ที่สิบห้าช่วงเช้าก็ช่วงบ่ายๆก็จะไม่มีฝนเท่าไหร่นะครับก็มีฝนประปรายบ้าง แถวขอนแก่นนครราชสีมานะครับเข้าสู่วันอังคารที่สิบหกเห็นไหมครับอ่า พอวันอังคารที่สิบหกเนี่ยเราจะเห็นโซนนี้ช่วงดึกๆหน่อยนะครับเห็นช่วงตีสองไหมครับ ฝนเนี่ยจะมีช่วงนี้เชียงรายเชียงใหม่พะเยา กำแพงเพชรพิษณุโลกนครสวรรค์ แพร่น่านอุตรดิตถ์โซนนี้เนี่ยจะมีฝนประมาณสักตีสองของวันอังคารนะครับ ไปกันต่อนะครับ จากตีสองก็เข้าสู่ช่วง เจ็ดแปดโมงเช้าบ้านเราก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามี ทางฝั่งอันดามันแรงขึ้นนะครับ ดูนะครับ ประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายๆพี่น้องเกษตรกรจะเห็นนะครับ วันอังคารที่สิบหกนะครับพี่น้องฝั่งทางภาคเหนือ ภาคกลางภาคใต้ตอนบนระวังดังนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีพายุฝั่งอ่าวเบงกอลและบริเวณทะเลอันดามันบ้างเล็กน้อยนะครับ จะพัดผ่านเข้าสู่ประเทศพม่าผ่านย่างกุ้ง ผ่าน แถว ทวายมะริดโซนนี้นะครับ จะเข้ามาสู่ประเทศไทย ทำให้บริเวณภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดจะมีฝน ในวันอังคารที่สิบหกประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาและภาคกลางนะครับทุกจังหวัดเลยโดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลฝนจะตกหนักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็แถวเพชรบุรีราชบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ฝนจะตกหนักเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันอังคารที่สิบหกสิงหาคมนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วยแล้วก็ ช่วงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเริ่มจะ ล้น ในบางจุดนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครปีนี้ถ้ามีฝนมา ในช่วงสิงหากันยาเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะได้น้ำท่วมกันอีกปีนะครับยังไงก็พี่น้องทางกรุงเทพมหานครก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับไปกันต่อนะครับ จากเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกา สามทุ่มพายุก็จะอยู่แถวภาคกลางเคลื่อนทางภาคเหนือเข้าฝั่งสปป.ลาวนะครับ เพราะ ฝนตัวนี้มาจากฝั่งทะเลอันดามันแถวมหาสมุทรอินเดียอ่าวเบงกอลโซนนี้นะครับ พอเข้าพุธที่สิบเจ็ดก็จะมีเหมือนเดิมนะครับแถวภาคเหนือภาคกลางแล้วก็มาภาคอีสานบ้าง พอวันพฤหัสที่สิบแปดนะครับเมื่อสิบแปดในช่วงเช้าก็ไม่มีฝนนะครับ ช่วงเช้าก็จะไม่มีฝนมากเท่าไหร่นะนะครับก็พอช่วงบ่ายๆ ก็จะมีฝนบ้างเห็นไหมครับอ่าพอเข้าช่วงดึกของวันที่สิบแปดวันพฤหัสนะครับ จังหวัดภาคอีสานตอนล่างนะครับประมาณสามทุ่มอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามยโสธร ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา ฝนจะตกหนักประมาณช่วงสามทุ่มของวันพฤหัสที่สิบแปดนะครับ ไปกันต่อนะครับจากสี่ทุ่มฝนก็เคลื่อนสู่นะครับ ภาคอีสานตอนบนจะเคลื่อนสู่ประมาณสักหกทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับแถวอีสานตอนบนแถวหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมโซนนี้นะครับ ช่วงวันที่สิบเก้าตอนดึกๆพอเข้าช่วงเช้าของวันที่สิบเก้าประมาณ เจ็ดแปด โมงเช้าก็ยังไม่มีฝนนะครับ พอเข้าช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆก็จะมีฝนบ้าง แต่ฝนมาจากฝั่งแถวเวียดนามกับ ลาวกับกัมพูชานะครับ พอเข้าวันที่ยี่สิบนะครับมาเข้าวันที่ยี่สิบก็มีฝนบ้างเล็กน้อยนะครับแถวภาคอีสานอ่า ทีนี้ วันเสาร์ที่ยี่สิบเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งทุ่ม โซนที่จะต้องระมัดระวังคือ ภาคตะวันออกนะครับกรุงเทพและภาคกลางทุกจังหวัดเลยนะครับ ฝนเนี่ยเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากฝั่งทะเลอันดามันพัดเข้ามาผ่านทวายผ่านมาเลของพม่า แล้วก็เข้ามาสู่ประเทศไทยเข้าสู่ภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลฝนจะตกหนักถึงหนักมากนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วย ผมว่าปีนี้กรุงเทพเนี่ยไม่รู้จะรอดน้ำท่วมหรือเปล่านะครับยังไงก็จัดการ เรื่องน้ำให้ดีแล้วกันนะครับพี่น้องทางภาคกลางนะครับ ไปกันต่อนะครับ ตอนดึกๆหน่อยฝนก็เคลื่อนขึ้นไปทางเหนือพอวันที่ที่ยี่สิบเอ็ดเห็นไหมครับ วันที่ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีฝนบ้างเล็กน้อยในช่วงเข้าช่วงบ่ายๆเห็นไหมครับอยู่บริเวณส่วนภาคกลางเพราะว่ามันมาจากฝั่งฝั่งอันดามันนั่นเองนะครับ แล้วก็ภาคอีสานตอนบนบ้างเล็กน้อยพอเข้าที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองเนี่ยก็จะมีฝนในช่วงบ่ายๆบ้างเล็กน้อยของประเทศไทยนะครับ ครับนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศของ เว็บอินดี้ ดอท คอม นะครับที่มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ก็ผมว่ามีความแตกต่างจากกรมอุตุนิยมวิทยานิดหนึ่งนะครับ ก็แตกต่างก็ไม่มากอะเนาะนะครับวันที่สิบสี่เห็นไหมครับสิบสี่เนี่ยถ้าเป็นในช่วงเช้าก็จะไม่มีอะไร จะมีฝนวันที่สิบห้า นะครับสิบหกอ่าสิบหกก็มีภาคเหนือกับภาคกลางนะครับ สิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ดก็มีเหมือนกันสิบแปด สิบแปดก็มีเหมือนกันเห็นไหมฮะแต่ว่าสิบแปดเนี่ยมาจากฝั่ง แถวเวียดนามกัมพูชาพัดเข้ามาไทยเป็นโซนภาคอีสานนะครับ สิบเก้าอ่าสิบเก้าก็มีบ้างนะครับในส่วนนี้เนาะ นะครับสิบแปด สิบเก้า อ่าวันที่ยี่สิบก็มีตอนดึกๆนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศนะครับก็จะเห็นว่าในช่วงวันที่สิบสี่นะครับวันพรุ่งนี้ถึงโน่นเลยวันจันทร์ที่ยี่สิบสอง ก็จะมีฝนตกหนักอยู่ในโซนบางส่วนนะครับก็สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย ถึงสิบเจ็ดเนี่ยโซนที่จะมีฝนบ้างประปรายก็จะเป็นส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับแต่ก็จะมากจะน้อยเนี่ยต้องรอ กรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเห็น ถ้าตามดูโมเดลของเว็บอินดี้ ดอท คอม กับกรมอุตุนิยมวิทยางวดนี้ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ ก็ดูว่าอันไหนจะแม่นกว่ากันนะครับถ้ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยสิบสี่ถึงสิบเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ฝนน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นเว็บอินดี้ ดอท คอม เนี่ยก็จะมีฝนน้อยอยู่แต่มากเป็นบางจังหวัด ครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเป็นบางช่วงเป็นบางวันเท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็ปีนี้ก็ ระมัดระวังเรื่องเรื่องเรื่องน้ำท่วมไปด้วยนะครับเห็นว่าทางอาจารย์หลายท่านที่ท่านผู้เชี่ยวชาญทาง อุตุนิยมวิทยาเตือนว่านะครับปีนี้มันเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญหรือลานิญานี่แหละนะครับ มันทำให้ อุณหภูมิน้ำฝั่งอ่าวเบงกอลมหาสมุทรอินเดียโซนนี้มันเพิ่มสูงขึ้น มันจะทำให้ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในผิดปกติคือฝนมันมามากกว่าปกติปีนี้นะครับ ต้องดูว่าแถบทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับ จะมีพายุเข้ามาฝั่งไทยไหม ถ้าเข้ามาภาคอีสานกับภาคเหนือเนี่ยภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยถ้าเข้ามาสักลูกหนึ่งหรือสองลูกหนักๆเนี่ย กรุงเทพปริมณฑลนะเตรียมน้ำท่วมเหมือนปีหกสี่ได้เลยอันนี้ผมไม่ได้พูดเองเนาะผมฟังจากอาจารย์หลายๆท่านมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ถ้าไม่เข้าปีนี้กรุงเทพปริมณฑลก็อาจจะมีน้ำท่วมบ้างแต่คงไม่มาก แต่ผมว่าช่วงนี้มันยังไม่พ้นสิงหากันยาก็ยังรออยู่ข้างหน้าช่วงกันยาเนี่ยก็เป็นช่วงพายุพอดีนะครับ ถ้าเข้ามาผมว่ากรุงเทพเนี่ยคงจะรอดยากเนาะนะครับพี่น้องเกษตรกรก็ เอาใจช่วยกันปีนี้เพราะว่าผมว่าผมอยู่ เอ่อเห็น ฝั่งแม่น้ำชีปีนี้น้ำขึ้นอยู่พอสมควรนะครับถ้ามาอีกผมว่าแถวบ้านผมก็คงจะท่วมอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาใจช่วยกันว่าบริเวณไหนท่วมบ้างก็อย่าลืมนะครับ บริหารจัดการเรื่องพื้นที่นาอะไรของเราให้เรียบร้อยป้องกันน้ำท่วมไว้ด้วยแล้วก็เรื่องเงินทองเนี่ย ยังไงก็เก็บหอมรอมริบไว้ด้วยนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นช่วงข้าวยากหมากแพง ก็เป็นห่วงเป็นใยกันก็ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ด้วยนะครับมีน้ำใจช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน ก็สุดท้าย ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ